สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนคุยข่าวนะครับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับตั้งแต่เวลา13นาฬิกาถึง13นาฬิกา30นาทีทางช่อง11 NBT ภาคกลางนะครับแล้วก็รับชมส,สดทางสื่อออนไลน์ตอนนี้ก็ w w w nbtcentral com facebook ก็ตามนี้เลยนะ live nbt ภาคกลางนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ยังสามารถรับชมรายการย้อนหลังทางสื่อออนไลน์นะครับ tiktok เฟซบุ๊กคนคุยข่าวเพื่อจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมแล้วก็เชิญกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ยังคงต้องกอติดนะฮะบรรยากาศหลังจากที่มีการเปิดเทอมนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับบรรยากาศก็คึกคักล่ะนะเพราะว่าในส่วนของผู้ปกครองตัวนักเรียนเองเนี่ยโอ้หนะฮะหยุดเรียนกันมาหรือว่าเรียนออนไลน์แล้วกันนะฮะมาเกือบ2ปีไม่ได้เจอเพื่อนไม่ได้เข้าไปซึมซับบรรยากาศในโรงเรียน เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เปิดเทอมเนี่ยบรรยากาศแต่รงเรียนก็คึกคักทั้งตัวนักเรียนผู้ปกครองคุณครูห่างเหินกันมานะครับเกือบสองปีนะครับซึ่งแน่นอนครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศต่างนะตัวเด็กอนุบาลผู้ปกครองครับนะบไปดูแม่ลูกร้องไห้หรือเปล่าชั้นประถมมัธยมผู้ปกครองก็อาจจะกังวลเอ๊ะจะมีปัญหาเรื่องโควิดหรือเปล่าผมไปดูใน Facebook ต่างคอมเมนต์ผู้ปกครองเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะถามว่าเอ๊ะ เกิดอย่างเงี้ยเข้าไปเรียนแบบออนไลน์ site, เรียนในห้องเรียนอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าในห้องเรียนพบเด็กติดเชื้อขึ้นมาละ่ะพบคุณครูติดเชื้อขึ้นมาละ่ะจะทำยังไงจะปิดห้องเรียนไหมปิดโรงเรียนหรือเปล่าก็ต้องย้ำตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับว่าหลังจากนี้พบผู้ติดเชื้อผู้สัมผัสสิ่งสูงไม่ปิดโรงเรียนครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงศึกษาธิการก็มีการพูดคุยวางแผนมีแผนเผชิญเหตุอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วล่ะว่างเง้นเถิดนะครับว่าถ้าเกิดมีการพบผู้ติดเชื้อผู้สัมผัสเสี่ยงสูงไม่ว่าจะเป็นครูบุคลากรทางการศึกษาหรือตัวนัก,กเรียนเนี่ยจะทำอย่างไรมีเป็นขั้นเป็นตอนแต่สิ่งสำคัญก็คือจะไม่กระทบกับการเรียนในภาพรวมก็คือจะไม่ปิดชั้นเรียน จะไม่ปิดโรงเรียนเนี่ยเหมือนก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วตอนนั้นคือเปิดให้มาเรียนในโรงเรียนเนี่ยรอบหนึ่งปรากฏมีโรงเรียนหนึ่งทางภาคอีสาเนเจอเด็กตรวจเอเคติดเชื้อโควิดอย่างเงี้ยโอ้โหก็เป็นข่าวเป็นข่าวต้องปิดโรงเรียนอะไรกันเนี่ยแต่รอบนี้มีแผนเผชิญเหตุพบผู้ติดเชื้อผู้สัมผัสสิ่งสูงไม่ปิดชั้นเรียนไม่ปิดโรงเรียนนี่นะฮน,นี่ยืนยันนะท่านผู้ชมผู้ปกครองจะได้มั่นใจแล้วก็รับทราบถึงแผน ว่าเนี่ยกลับมาเรียนในห้องเรียนรอบนี้ถ้าตัวนักเรียนตัวบุตรหลานของท่านไม่ติดโควิดยังไงก็ได้เรียนกันยาวแน่นะครับกรณีแรกกรณีไปโรงเรียนประจําก่อนนะครับถ้าเกิดว่าพบผู้ติดเชื้อนะก็ย้ําว่าโรงเรียนก็ไม่ปิดชันเรียนก็ไม่ปิดแต่จะจัดการเรียนการสอนแบบแซนด์บ็อกซ์เซฟตี้โซนอินสกูลนี่คือกรณีโรงเรียนประจําซึ่งมันก็ง่ายต่อการทําเป็นพื้นที่แซนด์บ็อกซ์นะครับจำกัดพื้นที่อยู่ในโรงเรียน ตัวเด็กนักเรียนที่ติดเชื้อเข้าสู่การรักษาผู้สมัมผัสเสี่ยงสูงก็อาจจะแยกส่วนหนึ่งในการเรียนกักตัวอีกส่วนเป็นสมัมผัสเสี่ยงต่าอะไรต่างๆอันนี้ฮะก็จะทําเป็นพื้นที่แซนบ็อกคืออยู่ภายในโรงเรียนนั่นแหละเพราะเป็นโรงเรียนประจําอยู่แล้วอันนี้ไม่มีปัญหานะสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนได้เพื่อไม่ให้ป้องกัน,นการออกไปนอกโรงเรียนไปแพร่เชื้อหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็จัดแบบแซนบ็อกเซฟตี้โซนกรณี เป็นโรงเรียนประจําและพบผู้ติดเชื้อแต่ก็ย้ําว่าไม่ปิดโรงเรียนไม่ปิดชั้นเรียนเหมือนกันกรณีต่อมาครับท่านผู้ชมครับกรณีทั่วๆไปเลยโรงเรียนทั่วๆไปพบผู้สัมผัสเสี่ยงต่ําคืออะไรนะฮะก็คือตัวน้องนักเรียนตัวคุณครูที่อาจจะไปก็ไล่ชิดกับคนที่ติดเชื้อแต่ใกล่ชิดแบบห่างๆนะครับไม่ได้เข้าเงื่อนไขที่จะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง นะครับเป็นผู้สัมผัสเสียงตามก็ย้ําว่าก็มาเรียนออนไลน์ site, มาเรียนในห้องเรียนได้ตามปกตินเห็นไหมฮะและเน้นเรื่อง Universal Prevention การป้องกันตนเองแบบสูงสุดนะครับแน่นอนคือสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาอย่างตอนนี้เราก็เตือนลูกหลานเนี่ยบอกออนะฮะไปโรงเรียนอย่าลืมนะลูกพกแมสไปนะครับสวมตลอดเวลานี่ จะถอดเฉพาะนี่แหละเวลาทานอาหารดื่มน้ำเท่าน,นั้นเองนะครับและมันล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ซึ่งแน่นอนครับโรงเรียนเนี่ยจุดต่างๆหน้าห้องน้ำหน้าห้องเรียนหน้าโรงอาหารเนี่ยเขาคงต้องมีเจลแอลกอฮอล์ให้เด็กๆได้ล้างมืออยู่แล้วนะครับแต่เราก็ต้องย้ำลูกหลานเราด้วยนะว่าต้องล้างบ่อยๆนะครับและละเมินไทยเซฟไทยด้วยนะครับ ผมเคยนาเสนอข้อมูลไปแล้วว่าเวลาเขาประเมินไทยเซฟไทยเป็นไงคือถ้าอย่างไทยสต o p ปโควิดพลัสเนี่ยจะประเมินสถานศึกษาละแต่ถ้าไทยเซฟไทยประเมินตัวเองประเมินนัก,กเรียนประเมินคุณครูบุคลากรทางการศึกษาเห็นไ,ไหมครับนี่คือกรณีนะครับน้องนัก,กเรียนเนี่ยเป็นผู้สมัมผัสเสี่ยงต่ํามาเรียนได้ตามปกติแต่ว่าเน้นเรื่อง universal prevention และประเมินไทยเซฟไทย กรณีต่อมาครับท่านผู้ชมครับกรณีสัมผัสเสี่ยงสูงและนี่สัมผัสเสี่ยงสูงคืออะไรนะครับไปใกล้ชิดนะครับกับผู้ที่ติดเชื้อนะครับแล้วอยู่เข้าเกณฑ์ก็คือ1ไปนั่งรับประทานอาหารกับเด็กกับคนที่ติดเชื้อนะเป็นเวลานานหรือไปพูดคุยกับผู้ที่ติดเชื้อแล้วถอดแมสนี่เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็อย่าไปรับประทานอาหาร กับคนอื่นในห้องที่มันมิดชิดอากาศไม่ถ่ายเทถ้าไม่อยากเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเวลาพูดคุยกับคนอื่นก็สวมแมสตลอดเวลาแต่ถ้าเราไม่ทําตามนี้นะครับไปพูดคุยกับคนอื่นแล้วก็ถอดแมสยืนคุยกันไปนั่งรับประทานอาหารกับเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยถ้าเกิดมีใครในนั้นติดเชื้อโควิดก็กลายเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงซึ่งกรณีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับจะมีอยู่นะครับสงเงื่อนไข เงื่อนไขนแรกก็คือคนนั้นเด็กคนนั้นรับวัคซีนครบและไม่มีอาการย้ำนะฮะคือรับวัคซีนครบและและไม่มีอาการเป็นผู้สมัมผัสเสี่ยงสูงทางการบอกว่าก็ไม่แนะนําให้ต้องกักตัวนะแม้ว่าจะเป็นผู้สมัมผัสเสี่ยงสูงไม่แนะนําและมาเรียนได้ตามปกติก็อย่างที่บอกครับถึงแม้จะมีผู้สมัมผัสเสี่ยงสูงอยู่ในห้องนี้ห้องเรียนก็เปิดเรียนตามปกติเรียนในห้องเรียนตามปกติ เด็กคนนี้ถ้ารับวัคซีนครบไม่มีอาการไม่ต้องกักตัวและมาเรียนในห้องเรียนได้ภายใต้การพิจารณาของผู้ปกครองสถานศึกษาและสาธารณาสุขเพราะแน่นอนก็อาจจะมีผู้ปกครองบางส่วนอาจจะไม่มัน่นใจเด็กมีเด็กที่สัมผัสเสี่ยงสูงเ้าให้มาเรียนในห้องเรียนแล้วลูกฉละล่ะอาจจะไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นการจะเข้ามาเรียนในห้องเรียนเนี่ยก็ อยู่ในการพิจารณาของผู้ปกครองนะครับสถานศึกษาและสาธารณาสุขแต่ทางภาครัฐแนะนําว่าไม่ต้องกักตัวและจริงจริงแล้วเด็กก็มาเรียนในห้องเรียนได้เพราะฉะนั้นถ้ามาเรียนในห้องเรียนเพื่อความสบายใจคุณครูก็อาจจะจัดโต๊ะที่อาจจะแยกจากคนอื่นนะครับโซเชียลดิสทันซิ่งมากยิ่งขึ้นอาจจะอยู่ห่างไปสัก2เมตรอะไรต่างๆเหล่านี้น,นะนี่คือกรณีเสี่ยงสูงแต่รับวัคซีนครบไม่มีอาการมาเรียนได้ตามปกติเลย กรณีต่อมาครับกรณีเป็นผู้สมัมผัสสิ่งสูงนี่แหละแต่ไม่ได้รับวัคซีนหรือรับวัคซีนไม่ครบเห็นนะฮะถ้าดูตามอย่างนี้ก็สังเกตได้เลยว่าเด็กนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงมหาวิทยาลายัยจะรับวัคซีนหรือไม่รับวัคซีนหรือรับไม่ครบก็มาเรียนได้ตามปกตินั่นแหละเพียงแต่ว่าถ้าเป็นผู้สมัมผัสสิ่งสูงและยังไม่ได้รับวัคซีนหรือ รับไม่ครบนะครับก็ต้องแยกกักตัว5วันสังเกตอาการอีก5วันครับกักตัวกับสังเกตอาการต่างกันอย่างไรก็คือถ้าเกิดแยกกักตัวเนี่ยนะครับก็ต้องไปอยู่ที่บ้านเลยแยกจากคนอื่นทั้งห้องนอนข้าวของเครื่องใช้ต้องแยกจากผู้อื่นเลยนะครับและก็ต้องตรวจดูการตลอดนะครับว่ามีไข้หรือเปล่าอะไรต่าง ถ้าเกิดว่าเริ่มมีอาการมีไข้ไอเจ็บคอต้องตรวจ ATK ทันทีแต่หากไม่มีอาการอะไรเลยกักตัวก็คือวันที่5นับจากวันสุดท้ายที่เราไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่ติดเชือ้อนับมา5วันก็ตรวจ ATK ผลเป็นบวกกด1330รักษาเป็นผู้ป่วยนอกไปแต่ถ้าผลเป็นลบไม่ติดเชือ้อก็เข้าสู่กระบวนการสังเกตอาการต่ออีก 5วันสังเกตอาการคืออะไรครับก็คือกลับไปเรียนได้ตามปกตินะครับแต่เขาก็แนะนำว่าพยายามงดไปในจุดที่มีผู้คนเยอะๆที่เป็นการรวมกลุ่มสาธารณะงดใช้รถโดยสารสาธารณะต่างๆและตัวเด็กนักเรียนก็ต้องสังเกตอาการด้วยนะครับว่ามีอาการไอมีไข้หรือเปล่าถ้ามีอาการก็ตรวจ ATK ทันทีแต่ถ้าสังเกตอาการครบ5วันแล้วไม่มีอาการก็ให้ตรวจ ATK เมื่อครบสังเกตอาการ5วันหรือนับง่ายๆก็คือวันที่10นับจากวันสุดท้ายที่ไปใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อนั่นเองถ้าตรวจแล้วผลยังเป็นลบไม่ติดเชื้อก็แสดงว่าปลอดจากการติดเชื้อในคลัสเตอร์นั้นจะเห็นนะฮะถ้าเสี่ยงตามมาเรียนได้ตามปกติเลยแต่ถ้าเสี่ยงสูงถ้าได้รับวัคซีนครบก็มาเรียนได้ตามปกติครับท่านผู้ชมแต่ถ้ารับวัคซีนไม่ครบหรือไม่ได้รับวัคซีนต้องกักตัวและสังเกตอาการรวมแล้ว10วัน นี่คือกรณีเป็นผู้สมัมผัสเสี่ยงสูงนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนสําหรับเด็กตั้งเรียนนะก็ไม่ได้เป็นเงื่อนไขว่าคนนี้ฉีดมาเรียนได้คนนี้ยังไม่ฉีดห้ามมาเรียนทน่โรงเรียนไม่ใช่ทุกคนมีสิทธิ์มาเรียนในห้องเรียนเหมือนกันจะฉีดและไม่ฉีดวัคซีนแต่ถ้าไม่ฉีดหรือฉีดไม่ครบและกลายเป็นผู้สมัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยต้องกักตัวต้องสังเกตอาการรวม10วันแต่ถ้าฉีดวัคซีนครบแล้ว กลายเป็นผู้สัมผัสเสียงสูงมาเรียนได้ตามปกตินะนะครับท่านผู้ชมภายใต้การจัดการเรียนการสอนของคุณครูนั่นแหละเ,เห็นไหมฮะนี่ก็แตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในดุลพินิษของผู้ปกครองนะว่าจะลูกฉีดหรือไม่ฉีดวัคซีนรับท่านผู้ชมครับดูกันต่อครับกรณีครูหรือนักเรียนติดเชื้อละเมื่อสักครู่บอกแล้วนะครับเป็นผู้สัมผัสเสียงสูงอันนั้นก็คือว่าผลยังไม่ออกยังไม่ติดเชื้อแต่ถ้าเกิดว่าติดแล้ว นะครับก็ต้องแยกกักตัวที่บ้านนะอันนี้ติดได้ชัดเจนนะก็1330เป็นผู้ป่วยนอกณนะปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่คนที่ติดเชือ้อโควิดเนี่ยจะรักษาตัวที่บ้านอะไรนี่ประมาณเนี่ยประมาณไม่เกิน5วัน5 6วันเนี่ยประมาณนี้ท่านผู้ชมนะครับกักตัวอยู่ที่บ้านจนกว่าจะหายทางโรงเรียนก็มีสกูไอโซเลชันคือแผนเผชิญเหตุอยู่นะครับนั่นก็คือต้องทําความสะอาดชั้นเรียนให้ชัดเจนห้องนี้มีเด็กติดเชื้อนะ มาเรียนได้ตามปกติเด็กคนอื่นนะครับถ้าไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงสูงที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะนะก็มาเรียนได้ตามปกติแต่ทางโรงเรียนก็ต้องทําความสะอาดฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยทั้งโต๊ะลูกบิดประตูราวบันไดและจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมะห้องนี้นะครับเมื่อวานนี้มีเด็กติเดเชื้อนะเพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆก,ก็เรียนอาจจะต้องขยับโต๊ะห่างกันหน่อยวิชาที่ต้องไปทํากิจกรรมรวมกลุ่มกับห้องอื่นเนี่ยก็ต้องงดเวน้น นะครับเด็กก็จะจัดการเรียนการสอนแบบสมอลบับเบิลคือเน้นเรียนในห้องเรียนของตัวเองนี่แหละไ,ไปเรียนทำกิจกรรมกับห้องอื่นนะครับก็คงจะต้องงดกิจกรรมวิชาภละต่างเนี่ยกิจกรรมที่นะครับจะไปสัมผัสใ,ลใกล้ชิดคนอื่นเนี่ยอาจจะต้องงดก่อนเห็นไหมฮะจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมนี่คือกรณีพบครูหรือนักเรียนติดเชื้อแต่นะฮะก็ยังมาเรียนได้ตามปกตินะครับท่านผู้ชมครับ นะครับภาพรวมครับของการเปิดเทอมวันแรกเมื่อวานนี้นะครับทางนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าพอใจนะภาครัฐก็พึงพอใจเพราะจากการไปสำรวจก็พบว่าน้องๆนัก,กเรียนเนี่ยก็สวมหน้ากากอนามัยกันตลอดเวลายกเว้นเวลารับประทานอาหารเวลาดื่มน้ําก็เป็นไปตามที่ผู้ปกครองก็คงจะเน้นย้ําแหละเป็นไปตามที่คุณครูก็เน้นย้ําตัวนัก,กเรียนด้วยและมีการเว้นระยะห่างที่ชัดเจนขึ้นก็จะเห็นว่าแต่โรงเรียนเนี่ยมีการจัดโต๊ะจัดเก้าอี้ของเด็ก ที่ห่างกันมากขึ้นไม่ได้นั่งกันแบบแออัดว่างั้นเถอะและมีการเหลื่อมเวลาเรียนเวลาพักนะอย่างที่โรงเรียนลูกสาวเนี่ยนะครับที่จันทบุรีเนี่ยเด็กชั้นประฐมเนี่ยเออจะเรียนก่อนนะเจ็ดครึ่งเรียนแล้วเออพอมัธยมก็สักแปดโมงแปดโมงครึ่งเพื่ออะไรครับเหลื่อมเวลาพัก่ยได้เหลื่อมกันอยู่ตอนกลางวันเนี่ยนะเพราะแน่นอนเด็กเรียนเนี่ยพราช่วงพักเที่ยงก็อยากจะออกมาวิ่งเล่นกันเนี่ยจะออกมากรูทั้งเรียนโอ้โหอาจจะเยอะไปก็เหลื่อมกันหน่อย ที่สําคัญเรื่องของเวลาพักเที่ยงด้วยก็จะให้น้องๆเนี่ยนะครับนำอาหารเนี่ยทานที่ห้องเรียนเลยนะครับภายใต้ข้าวของเคลื่อนใช้นะครับ,นะรบพวกช้อนซ่อมเนี่ยของตอนเองนี่เพื่อลดนะโอกาสของการแพร่เชื้อด้วยและทําความสะอาดตรงเรียนราวบันไดโต๊ะกระดานลูกบิดประตูต่างๆนี่นะครับและที่สําคัญคือนักเรียนส่วนใหญ่ตอนนี้นะฮะในประเทศไทยนี่ก็ฉีดวัคซีนกันแล้วก็จะเห็นนะอย่างที่ผมนําเสนอแหละ การฉีดวัคซีนให้กับเด็กนะครับไม่ได้หมายความว่าจะปลอดจากการติดเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ฉีดแล้วก็ใช่น,นะถ้ากลายเป็นผู้สมัมผัสเสี่ยงสูงต่างๆถ้ามีอาการเนี่ยก็มาเรียนได้แต่ถ้าไม่ฉีดเนี่ยต้องกักตัวนะต้องสังเกตอาการนะครับท่านผู้ชมสิ่งสําคัญที่ภาครัฐอยากจะย้ําคือผู้ปกครองเพราะเป็นคนที่ใกล้ชิดตัวนักเรียนมากที่สุดผู้ปกครองนี่ควรสังเกตอาการขบุตรหลานถ้าป่วยตัวร้อนเป็นไข้มีน้ำมูกเนี่ยอันนี้ต้องคัดกรองก่อนเลยว่าอ,อวันนี้ไม่ต้องไปเรียน ผู้ปกครองเนี่ยต้องคัดกรองเบื้องต้นเลยนะนะเพราะถ้าเกิดป่วยล้วติดเชื้อโควิดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นแพร่เชื้อคนอื่นเพราะฉะนั้นสิ่งสําคัญในผู้ปกครองแต่ละคนนี่แหละก็ต้องช่วยทางเรียนด้วยช่วยทางภาครัฐด้วยนะฮะในการที่ตรวจคัดกรองบุตรหลานนะฮะก่อนไปเรียนนะครับท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะกรณีสําคัญที่ผู้ปกครองถามกันว่าเปิดเทอมแล้วถ้าพบนักเรียนติดเชื้อหรือเป็นผู้สัมผสัสเสี่ยงสูงนั้น จะปิดห้องไหมจะปิดโรงเรียนหรือเปล่าไม่ปิดครับไม่ปิดห้องก็ไม่ปิดโรงเรียนก็ไม่ปิดเพราะเขามีแผนเผชิญเหตุอยู่แล้วท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นตรงนี้สบายใจได้จัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องและเหมาะสมกับสถานการณ์แน่นอนนะครับเละครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้ามาติดตามรายละเอียดเขาบอกว่ามีการเพิ่มสิทธิ์บัตรทองนะครับกับ 3. สูตรยาแพทย์แผนไทยที่มีส่วนผสมของกัญชา น่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวทุ่งนี้พักสักครู่ก่อนครับหายเถอะเขาบอกว่าน้ำมะนาวเนี่ยรักษาโรคได้ออจริงยาเห็นไหม<ฮ>เห็นไหมงั้น<ฮ>ต้องแชร<ฮ>์แล้วแล่อะอแชร์ไปเลยค่เคะเ่ะแชร์แชร์แชร์ แม่แชร์ไม่ยั้งเลยนะข้อมูลจริง<ช>หรือเปล่าก็<ช>ไม่รู้<ช>เดี๋ยวเขาก็เดือดร้อนกันหรอกหายเถอเขาบอกว่าน้ำมะนาวเนี่ยรักษาโรคได้โทรหาพี่หมอก่อนดีกว่าอาจจะโทรหาพี่หมอเลยฮัลโหลพี่หมอเขาบ่านทํ้มะนาวเนี่ยรักษาโรคได้จริงหรือเปล่าคะอุ้ยตายละไม่จริงอะเจ๊ฉันว่าแล้วมันไม่จริงไม่เอามาจากไหนว่ามันจริงเดี๋ยวแชร์ก่อนชัอะ อย่าแชร์ถ้าไม่ชัวร์เพราะคุณน่ะอาจเป็นต้นเหตุของความเสียหายได้คำเตือนชัวร์ก่อนแชร์ไม่ต้องแชร์ถ้าไม่ชัวร์แชร์เมื่อชัวร์ไม่ชัวร์ไม่แชร์ กลับเข้าสู่คนคุยข่าวนะครับอย่างที่เกริ่นไปครับท่านผู้ชมครับของไทยเราเนี่ยนะครับหลักประกันสุขภาพนี่เราก็มีสิทธิ์บัตรทองข้าราชการนะครับแล้วก็ประกันสังคมนะสิทธิ์บัตรทองที่ใช้กันเยอะสุดแล้วว่างั้นเถิดนะครับซึ่งในสิทธิ์บัตรทองมันก็จะมีนะครับรายชื่อตัวยาที่สามารถเบิกได้ว่างั้นเถิดนะครับนี่ล่าสุดก็มีการเพิ่มนะฮะสามยาแพทย์แผนไทยที่มีส่วนผสมกัญชาด้วยน่าสนใจนะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวนี้เนี่ยมักจะมีการพูดถึงนะประโยชน์ของกัญชาทางการแพทย์กันมากล่าสุดนี่แหละครับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติบรรจุ3ส,สูตรยาแพทย์แผนไทยมีส่วนผสมของกัญชาเข้าไปในสิทธิ์บัตรทองด้วย <c oughs> เพราะฉะนั้นใครใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ยก็สามารถใช้ยานะสามสูตรนี้ได้จริงๆต้องบอกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับสูตรยาแพทย์แผนไทยตำรับแพทย์แผนไทยยาไทยเนี่ยนะครับที่มีส่วนผสมกัญชาเนี่ย มีประมาณ200ตำรับยานะนะครับแล้วเขาก็ไปคิดไปตรวจสอบอะไรต่างๆเช็คข้อมูลส่วนประกอบที่มีที่มาและที่สำคัญส่วนประกอบตัวยาต่างๆนี่หาไม่ยากและมีส่วนผสมของกัญชาจริงๆเนี่ยมาได้ประมาณ16ตำรับยานะแต่เบื้องต้นตอนนี้เพิ่ม3ตำรับยาแพทย์แผนไทยเดี๋ยวมาดูครับว่าแต่และตัวยานี่คืออะไรบ้างตัวแรกครับ อย่าแก้ลมแก้เส้นนี่ของสูตรเวชศาสตร์วันนาเขาบอกแก้ลมในเส้นคือร่างกายคนเรามันมีเส้นเอ็นเส้นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะมีลมเนี่ยไหลเวียนอยู่แต่ถ้าลมเนี่ยมันไหลเวียนผิดปกติขึ้นมามันก็จะทําให้ปวดกล้ามเนื้อไปหมดนะครับและตัวยานี้ก็ยังแก้บรรเทาอาการมือเท้าชาอ่อนแรงได้แก้ลมในเส้นก็จะทําให้คลายอาการปวดเมื่อยได้อีก นี่นะฮะยาแก้ลมแก้เส้นส่วนประกอบของยาตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่เทียนขาวเทียนดําเทียนข้าวเปลือกขิงเจตมูลเพลิงแดงพริกไทยและใบกัญชาโอ้โหนี่คือแต่ละชื่อนี่ไม่ค่อยรู้จักยกเว้นขิงเนี่ยนะครับส่วนประกอบเยอะที่สุดของยาตัวนี้คือพริกไทยนะสี่สิบส่วนนะครับและรองลงมาคือใบกัญชาเนี่ยยี่สิบส่วนเลยใช้ไม่น้อยนะท่านผู้ชมครับยาแก้ลมแก้เส้น ทำให้เส้นลมในเส้นเลือดเส้นเอ็นเส้นอะไรต่างๆเนี่ยมันไหลเวียนดีแก้ปวดเมื่อยว่างั้นเถอะนะครับท่านผู้ชมครับตัวต่อมาครับยาสุกสายญาตินะครับจากคมภีธาตุพระนารายณ์นี่เราได้ยินบ่อยนะครับว่าสุกสายญาติเนี่ยนะครับเขาบอกว่ายาตัวนี้จะช่วยให้นอนหลับเจริญอาหารยิ่งคนสูงอายุเนี่ยนอนไม่ค่อยหลับทานอะไรก็ไม่อร่อยเจอตำรับยานี้เข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหบอกแม่ทานอะไรก็อร่อยอิ่มหมีพีมัน อ้วนท้วนสมบูรณ์แถมนอนหลับสนิทด้วยร <c oughs> ่างกายแข็งแรงนะยครับยาสุกสายญ,ญาตินี่ท่านผู้ชมครับมันจะมีส่วนประกอบเนี่ยตัวยาเนี่ยสิบสองชนิดใน12ชนิดเนี่ยตัวยาที่ใช้เยอะที่สุดก็คือใบกัญชาครับส2ส่วนเพราะฉะนั้นสุกสายญ,ญาตินี่จะพูดได้เลยว่าเป็นยาที่ใช้สรรพคุณของกัญชาเนี่ยมากที่สุดนะเพราะมันเป็นส่วนประกอบกัญชามากที่สุดคือ12ส่วนนะครับมันจะมีดีปรีมีขิงอะไรต่างๆเลยเนี่ย เพิ่มเติมเนี่ยรวมแล้ว12ชนิดแต่ที่ใช้เยอะที่สุดคือใบกัญชานะครับสุขสาญยญาติตัวต่อมาครับท่านผู้ชมครับยาทําลายพระสุเมนจากคมภีแพทย์ไทยโบราณโอ้โหชื่อดูน่ากลัวนะนะครับทำลายพระสุเมนแก้ลมจุกเยดนะครับปวดเมื่อยตามร่างกายปวดเมื่อยกล้ามเนื้อคลายกล้ามเนื้อจากโรคอมัอมาพา์อัมพาตเห็นไหมครับท่านผู้ชมสรรพคุณเยอะ หลักๆคือเนี่ยแก้จุกเสียดให้ปวดเมื่อยแล้วก็เทียมกันคือคลายกล้ามเนื้อเลยนะครับทำลายพระสูเมนนะครับมีส่วนประกอบเยอะมากนะครับ23ชนิดนะครับใน23ชนิดเนี่ยใช้เยอะที่สุดเลยก็คือพริกไทยทำลายพระสูเมนเนี่ยส่วนประกอบหลักในเป็นพริกไทยแล้วก็จะมีกัญชาอยู่30กรัมนี่เห็นไหมครับจะเห็นว่า ตัวยานะฮะทั้งสสูตร3าตำรับยาแพทย์แผนไทยก็จะมีสรรพคุณขับลมแก้จุกเสียดคลายกล้ามเนื้อนะครับทำให้นอนหลับและเจริญอาหารนี่หลักๆในกัญชาเนี่ยมันจะช่วยเรื่องนอนหลับคลายกล้ามเนื้อแล้วก็เจริญอาหารก็เพิ่มไปเลยในสิทธิ์บัตรทองนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นใครใช้สิทธิ์บัตรทองอยู่ก็ถือว่าเรื่องของยาแพทย์แผนไทยที่ผสมกัญชาเนี่ยนะครับก็เป็นแพทย์แผนไทยและ ทางเลือกนะท่านผู้ชมในการใช้ควบคู่กับยาแผนปัจจุบันนะครับทางของกระทรวงสาธรารณสุขเขาก็ไปตรวจสอบไปศึกษามาแล้วล่ะนะตำรับยาแพทย์แผนไทยว่าตัวไหนที่ผสมกัญชาแล้วเอามาใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับตอนนี้ก็เพิ่มมาละว3ส,สูตรนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกอธิบายถึงทั้ง16ตัวยาตำรับยาไทยเลยที่ผสมกัญชาเนี่ยโอ้น่าสนใจแต่ละชื่อนี่ก็ดูละ น่าสนใจมากนะครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับข้อมูลข่าวสารที่นำมาเสนอกันนะฮะในรายการคนคุยข่าวพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์13นาฬิกาถึง13นาฬก30นาทีทางช่อง11 NBT ภาคกลางแล้วก็อย่าลืมนะครับรับชมรายการย้อนหลังทางสื่อออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube คนคุยข่าวช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้หมดเวลาแล้วผมคนากรประกอบชัยชนะพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ